นี่นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าภาพมันจะสวยแล้วก็คมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับกับ Free Fire Max นะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลย
It's not because of money. Works in my blood and I kill 'cause I'm hungry. I kill 'cause I'm hungry. I kill 'cause I'm hungry. I'm gonna carry this. I'm gonna carry this.
สวัสดีเพื่อนๆชาว Free Fire กันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Time X4 นะครับ เมื่อเช้าที่ผมสอนวิธีดาวน์โหลดไปแล้ว มีน้องๆหลายคนถามเข้ามาว่าโหลดไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทิ้งลิ้งค์โหลดไว้ให้ 2 ลิงก์นะครับ นั่นก็คือลิงก์ APK แล้วก็ลิงก์ OBB นะครับ นั่นก็คือลิงก์เนื้อมันอะ APK นี่เป็นน้ำนะ OBB นี่เป็นเนื้อ <laughs> เดี๋ยวผมจะสอนวิธีวางด้วยว่าเอาไปวางไว้ตรงไหนนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นี่คือ Free Fire Max นะครับ ผมโหลดมาแล้วเมื่อเช้ามันจอมืด และผมก็ได้ไปโหลด OBB มาแล้วนะครับ แล้วก็เอาไปติดตั้ง OBB เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูนะครับ ใครอยากเล่นนะครับ มันจะเปิดให้เล่นพรุ่งนี้ ส่วนใครที่จะอยากเล่นจริงๆนี่ ผมว่าคงยากมากเลยนะครับ ตอนนี้เพราะว่าเขาเปลี่ยนระบบใหม่หมดเลยนะครับ มันไม่มั่วเหมือนก่อนแล้วนะ สังเกตว่าหน้าล็อกอินมันจะแบบโคตรสวยอะคมชัดนะครับนี่ภาพมันจะคมกว่าเดิม Free Fire Max นะครับ เราสามารถล็อกอินผ่าน Quest ก็ได้หรือว่าล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้นะครับเพื่อนๆ สังเกตว่าภาพมันจะสวยสวยขึ้น แต่ว่าหน้าจอของผมอ่ะ ผมใช้โทรศัพท์ Realme 5 นะครับ ซึ่งมันไม่ภาพมันไม่ HD นะครับ เดี๋ยวผมจะลองล็อกอินผ่าน Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าใครจะได้เล่นบ้างนะครับ คนที่จะได้เล่น Free Fire Max ตัวเนี้ยคือมันต้องมีรหัสส่งมาให้นะครับ เป็นโค้ดลับนะครับ ส่งมาให้ในอีเมลเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆ อีเมลที่เราใช้ลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้นะครับ มันถึงจะเข้าเล่นได้นะ อ้าว นี่ผมล็อกอินเข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะกดเริ่มเกมให้ดูนะครับ มันจะบอกว่ากรอกอีเมลเฮ้ยกรอกอีเมล แล้วก็รหัสยืนยันนะครับ ใครที่ใช้อีเมลจริงในการสมัครในการลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้นะครับ อาจจะใช้ได้นะ ผมจะกรอกอีเมล ตอนนี้มันยังไม่ส่งรหัสมาให้ผมนะ อีเมลผม รหัสยืนยันนี่มันยังไม่มานะเพราะว่า มันไม่ส่งมาให้ในอีเมลอ่ะ คราวนี้มั่วไม่ได้แล้ว <laughs> ใส่มั่วก็ไม่ได้นะมันบอกว่ารหัสยืนยันไม่ถูกต้องนะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับไปเช็คดูอีเมลว่าอีเมลที่เราใช้ลงทะเบียนมันเล่นได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าสังเกตดูภาพมันสวยมากเลยอยากได้อยากเล่นอ่ะ ดูแมงงอดนะครับแมงงอดก็ มีสีสันมากขึ้นนะครับรองเท้าก็รู้สึกว่ามีแบบ รายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับ Free Fire Max เพื่อนๆว่าไหม ใครที่หน้าจอสวยๆเนี่ยลองโหลดไปดูนะครับเดี๋ยววิธีโหลด เดี๋ยวผมกดออกไปก่อน วิธีโหลดนะครับลิงก์แรกก็คือ Free Fire Max ตัวนี้เป็นไฟล์ APK นะ เดี๋ยวผมจะโหลดบอกว่าเป็น APK นะครับโหลดไปแล้วก็ติดตั้งเลยนะครับติดตั้งแล้วอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับให้ไปโหลด ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างผมจะบอกว่าเป็น obb นะครับ .com ds เนี่ยแล้วเอาไปวางไว้ตรงไหนนะครับเพื่อนๆก็ แตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์ก็ได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับก็กด คัดลอกนะครับ คัดลอก เอาไปวางไว้ที่ Android นะครับ OBB นะครับ นี่แล้วก็วางไปเลยนะครับวางทับไปเลยนะครับวางกดวางตรงนี้นะครับ นำมาใช้ทั้งหมดเขียนทับ แค่นี้หน้าจอก็จะไม่มืดแล้วนะครับ ส่วนพรุ่งนี้ ก็ต้องมารอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า GM จะส่ง อีเมลรหัสมาให้เราหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ส่งมาก็คือจบเกมนะครับไม่ได้เล่น1เมล1รหัสใช้ได้แค่ ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับคือเขารอบคอบขึ้นกว่าเดิมนะครับก็คือ1รหัสใช้ได้1ครั้งในการล็อกอินนะครับ สุดยอดไหมผมว่ามันสุดยอดนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้ขึ้นสีเขียวให้ดาวน์โหลดนี่แล้วก็มาดาวน์โหลดที่ผมนี่ คงจะเข้ายากนะผมว่านะ ผมจะล็อกอินผ่าน Quest ดูนะครับ Quest นี่ก็คือเล่นแบบไม่ต้อง ล็อกอินผ่านเฟซหรือว่าผ่านอันอื่นนะคือเล่นแบบรวดเร็วนะครับ เล่นแบบรวดเร็วนี่มันก็ให้ กรอกอันนี้เหมือนเดิมนะกดเริ่มเกม เนี่ยมันต้องกรอกรหัสยืนยันนะครับ กรุณาใส่อีเมลและรหัสยืนยันเพื่อเข้าร่วมเกมนะครับ เปิดใช้งานบัญชีปัจจุบันหากใช้รหัสยืนยันแล้วจะไม่สามารถใช้รหัสยืนยันได้อีกนั่นก็คือใช้ได้แค่ครั้งเดียว <laughs> กูจะได้เล่นไหมเนี่ย ภาพมันสวยนะ ภาพมันสวย รหัสยืนยันรหัสอะไร ฮ่า มีน้องส่งข้อความมาถามอีกแล้วนะครับ รหัสอะไรวะ รหัสอะไรรหัสอะไร GM บอกหน่อยดิ รหัสมีตัวเลขหรือว่าเป็นอันนั้นเฉยๆ <laughs> ดูใส่รหัสมั่วนะฮะ รหัสยืนยันไม่ถูกต้องดูโอ้แฮกรหัสก็ไม่ได้ดู รหัสมันน่าจะยากอยู่นะเพื่อนๆไม่ได้เล่นไม่ได้ <laughs> โอเคคลิปนี้แค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวลิงก์ APK กับลิงก์ OBB ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับอยู่ในคอมเมนต์เลยฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยว เข้าได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลุ้นกันคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ